สับครับเรียบร้อยครับ ดูครับ โอ้ งัดไปขึ้นครับงัดไปขึ้นครับ ไม่ได้เบื้องวัดกล้อง
อะไรอ่ะ
ติดไหมครับผมติดไหมครับ ออกบ่
เนี่ยพ่อกัดไม่พ่อ
ออกบ่เนาะพี่น้อง โอ้ติดเปลี่ยน มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้งัดบ่ขึ้น ไม้แรกครับผม โอ้มันไม่ขึ้นไหมพี่ต้า ติดอะไรไม่รู้
มาไปเกี่ยวอีกแล้ว
มันเหมือนมีเชือกอยู่ข้างใต้ไหม ปลายังอยู่ด้วยนี่
ปล่อยสายกันลูก
ใช่มันเหมือนมีเชือกอยู่ข้างใต้ไหม
พี่ต้าลงเร็ว ใส่รองเท้าแตะคนเดียวนะ
ครับพี่น้องตัวแรกครับอุปสรรคครับผมตัวแรกติดไหมไปที่นี่มาติดยังก็ไม่รู้ ปลายังอยู่นะนี่มันดิ้นดิกดิกดิกอยู่
ติดมันเนาะ
เอาออกแล้วครับออกแล้วครับ ออกแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว
ติดเองวะ เดี๋ยวอยู่ขาดนิดหน่อย
โอ้มาแล้วครับ โอ้น้ำกระไหลแห้งพี่น้อง
เอาเดี๋ยวพี่ลงปลา
มันจะยกขึ้นไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวพี่ลง เกาะ
มิดไส้ครับตัวนี้
โอ้ยลงไม่ได้ดู
โอ้ลำบากพี่
สายอะไรนะโอ้ยขึ้นอยู่ สายสามแล้วเนาะ
ครับ
เอาละครับแต้มแรกของวันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ ที่25นะครับวันหยุดของเรา ตกปลากันเหมือนเคยครับเหมือนเดิม ตกกันเหมือนเคย3คน ทีมงานอยู่ข้างหน้าก็มีครับ แต้มแรกครับ พอได้พอได้ ไซโลครับสวย แต่ไปครับรอดูรอชมกันครับ โอ้โหใสสวย
แต้มแรกครับแต้มแรก ไงครับ ดูเหยื่อซะก่อนครับดูเหยื่อซะก่อน อันนี้รุ่นไหนนะ
กาโม
กาโม แต้มแรกเราปล่อยนะครับ ไซส์มินิเราปล่อยครับให้มันโต
ตั้งต้นเราเป็น ตะกักนะครับวันนี้
กัดแล้วครับ สับครับโอ้ ไม่อยู่หลุด มันสวบมินมินนะ เห็นตัวเลียอะไรเมื่อกี้นี่ กัดบ่แม่นเลยครับน้ำไหลพัดเงียนี้มันกัดบ่ถือครับมาเบิ่งไม้น้อยๆที่มีตัวบ่เนาะ เป็นพญาตามาไปเบิดแล้วว่าป่าอยู่นี่ กัดแล้วครับ โอ้บ่ติด อย่างว่า อยู่บ่ครับอยู่บ่ครับ อยู่เด้อครับ ตาแรกหลุดตานี่นะที่อยู่ครับผม แก้ว มีตัวนะครับ โอ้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  สีเขียวครับผม ไปสีเหลืองครับผม รุ่นนี้พอดีครับ ใส่ปลาเกลือเลยครับตัวนี้ครับ สีเหลืองครับผม ตีลอดท่อไปมีตัวจริงด้วยครับ กัดแล้วครับ ล่วงทรงเงี้ยวๆครับ ล่องทรงเงี้ยวๆครับ กัดแล้วครับ ซับครับ อยู่บ่ครับ เอาอยู่ โอ้เขาป้า โอ้เขาป้า งัดบ่วัก ออกมาครับออกมาครับ ลงหัดใส่ครับทรงเงี้ยวๆครับ โอ้ป่า ทรงจอยแท้ ถ่ายรูปก่อนสิปล่อย ครับผมเห็นบ่ครับ ซ่องทรงเงี้ยวๆครับผม หัดใส่ครับครับผม โอ้โอ้โอ้ เออ โอ้ป่าจอยครับผม อีดาบอีดาบ โอ้สิว่าตายแต่วันนี้ก็ทรงเงาคักแท้ ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ TM ครับผมสีเหลืองครับผม กามู เป็นปลาดาบนะครับตัวนี้ปล่อยครับผม มีแต่หัวนะครับ เอาลอดซอยนี่ไปสอดฟังพูดดู กัดแล้วเรียบร้อยนะ เอาแล้วครับจานมอด ดูเรื่องครับ โอ้ งัดวะนะงัดงัด บลงเอาให้ดิ บลงเอาให้เด้อ เต็มคำวะนี่ ผมว่าเดี๋ยวมันอยู่ในหู เดี๋ยวโอ้ คู่เดียวกันกับตัวนั้นคู่เดียวกันเอาอยู่เนี่ยตัวแจ้งนึง ครับ
ได้ครับ
มาอีกแต้มนะครับสีเขียวครับผม TM รุ่น2ครับผม
ยังก็
บักกาโม ครับผมบักกาโมครับผม จัดให้อีกแล้วครับ
แนวใดเนาะไอ้
สีเขียวครับผม
สุดยอดครับ
ไซส์นี้ประมาณ
8 ขีด
เกือบโลครับผม กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ โอ้ กัดบ่ขึ้น กัดแล้วครับ เต็มใส่ครับผม เออ สวยครับสวย เต็มคำครับ ฝากด้วยนะครับยาง TM ครับผม รุ่นมิดไส้ครับ ครับ โอ้ โอ้ สีชมพูครับ มีตัวเป็นโดนนะครับ ครับผม รุ่นนี้สีชมพูครับผมกำลังหวาน อร่อยเต็มคำครับ นี่ ฝากไว้ด้วยนะครับ สีชมพูครับ
โอ้ยกำลังสิอัดคลิปใหม่ มาเหรอ เอาเจ้
ครับ เข้าปากนี้
อย่าให้มันดิ้นแหง
ยังไม่ติดขึ้นได้ระบาดนะ
สาวครับสาว ไว้ ลงไปไหม เศร้าแล้วหั่น เศร้าแล้ว เศร้า เศร้าแม่ มันหลอดว่ะ
ปล่อยนะครับตัวนี้ครับ ปล่อยครับผมตัวนี้ปล่อยนะครับ
ต่อครับ
กลับแล้ว
อุ้ย คือหลุดจังสิ ว้าย เจ้าไดน้อ ปล่อยปลาหลายตัวเด้อ แม่นบ่ อุ้ยถ่ายไม่ทันอีกแล้ว
กดเลย
เอาเลยครับ
ส่งยาวๆครับส่งยาวๆครับกัดแล้วครับ
ถ่ายแล้ว ดูอุ้ย
กัดแล้วครับ ซับพี่น้อง
โอ้
อะไร
ปล่อยปลาจักตัวแล้วครับมื้อนี้ ไม้เดียวนี่เฮาสามตัวแล้วที่สองคน
จับหมูครับผม รุ่นนี้รุ่นปล่อยปลากับมี่ครับ ตัวน้อยเปล่าปล่อยครับ
คัดไซส์
ถ้าปลาเตียมาได้แล้ว ปลาตัว ขึ้นหัว
ไอ้แดงไอ้เขียวตัวนี้
ตีคู่ครับตรงนี้ตีคู่ เกลือวะ
ว่าสองคนน่ะมันตีปลากันอยู่ว่าซั่นน่ะ สุทิ้งกับมนับใส่
ต้องตัว ได้กล้องพาดไปใส่บุเอากล้องให้
กล้องไอ้ เอาของพี่ออกมาอัด
ว่ามันยังคือไพ่ครับไพ่เนี่ยเขา
โอ้ยท่านมุดกี่ตัวท่าน
มันสั่นลงขี้ตมแล้ว หาพอเห็นคันมันได้สั่นแบบนี้
ทำดี
เดี๋ยวนี้จกหาเลยนั่นไหนเดี๋ยวดิ
จับแล้ว
กัดแล้ว
อยู่ไหมอยู่วะ ต้องย้อนขั้นในหัวปวนแบบ
<laughs>
ไม่แต่รุ่นนี้แหละนี่หลาย
โอ้กำลังไงป่ากำลังไงบ่ได้มาดู
โอ้คักคักคัก
หัวตะได้ตัวครับ
อันนี้ปลาลูกคอกนี่ครับเนี่ยฟังตกเมื่อกี้เนี่ยไงเร็วครับมันมือเนี่ยกิน
หลังจากที่ปล่อยไปสาม
เกียวอิลี นี่ครับ
ยังก็ ซื้อเนี่ย
กาหมูครับกาหมู
กาโม่ครับ
กาหมูสีเขียวครับ เห็นบ่ได้เห็นนี่โอ้ยญาติกันกิน
นี่ครับเจ้าครับเจ้ายกโป้นะครับ
บ่กินกินฮอดแต่กินฮอดปลาป่วยครับผม เห็นว่าตัวเศร้านี่ปลาป่วยก็กิน
โอเคครับ
กินคำครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วโอ้ย ญาติบ่เห็นญาติบ่เห็น นี่ครับนี่ของแท้เด้นี่ อ้วน เต็มครับผมอันนี้ ไล่ของสร้างหนึ่งครับผม มีขายอยู่ไต้หวันครับผมติดต่อเลยครับ
ลายพิเศษ
ครับผม สีชมพูครับ แก้วยอดครับ
กาโม่ครับกาโม่
กาโม่ครับ ครับผม วันนี้เราจะมาใช้เหยื่อยาง อันนี้เป็นเหยื่อยางของช่างหนึ่งนะครับแล้วก็มีเหยื่อยางของ GM ครับ นี่อย่ายางทีมนะครับ กับไม้ใหม่ๆนะครับรถแมคโครเขามา เพิ่งทำงานไปนะครับ ไปดูกันครับว่าจะได้ตัวไหมครับ กับไม้ใหม่ ขอลอกคลองใหม่ครับผม ตามไปดูครับ โก้โก้
จับแม่ยังนี้กันวะจับแม่
ของพี่ต้าปลาตัวน้อยนะของพี่ต้าน่ะ